สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยมีรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 68.7 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดแต่ว่านี่อยู่ในช่วง 31-35 องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 34.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศในเช้านี้กันนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ 19.8 องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานอากาศเกษตรเจียงไฮ้อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ครับ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยในเช้านี้วัดได้ 8 องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปูน เชียงราย และก็น่านครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กับสุโขทัยครับ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนบนของภาคนะครับ และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน